สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับวันที่2เดือน2พศ2568นะครับกับแนวทางลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจาก0ถึง9คัดเหลืออยู่แค่2ตัวนะครับที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับ น่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลนะครับแนวทางลาวกาชาดนะครับ ก็น่าเสียดายเนาะวันนี้นะครับเลขเด่นของผมมันไม่เข้าเลข3นะครับ ไม่เข้าเลข ชุดวินนะครับเรามาดูกันมีไหม9มี9นะครับ มี6นะครับไม่มี5ไม่มี3แต่มา2ตัว9มาข้างบน6มาข้างล่างนะครับ ส่วนเลขเด่นวิ่งโลดนะครับเน้นในที่4 4ไม่มาเนาะนะครับมาตัวที่ไม่ได้เน้นก็คือเลข6ใครนำ6ไปวิ่งไปโลดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนตัวที่ผมจับมาให้ไม่4เห็นไหมครับ49ตัวประกบเข้านะครับ49แต่มันออก93ครับ ออก93ก็ตัวเน้นด้วยนะครับเน้นให้2.4849เนาะ ก็มัน ตัวเลขเด่นมันไม่เข้านะครับพอมันเข้ามันไปเข้าล่างแต่ว่าไม่มีในวินนะครับ6ไม่เข้านะครับแต่ว่าเป็น68 69 60ก็ได้ลุ้นนะครับทีนี้มันไป5นะครับเพราะมัน5บน5ล่างเลยสังเกตแนวทางนะหลักร้อยนะครับหลักร้อยกับหลักเนี้ยมันจะคล้ายๆกันเลย นะครับ หลายแนวทางแล้วนะครับ สำหรับลาวกาชาดเนี่ยหลักร้อยกับตัวเนี้ย คล้ายๆกันเลยนะครับ ครับก็ถือว่าแนวทางเข้าวิ่งรูด6นะครับสำหรับแนวทางลาวกาชาดนะครับส่วนดาวโจนส์ VIP นะครับมาดูกันดาวโจนส์ VIP ชุดวินนะครับ ท่านที่ใช้ชุดวินเนาะก็เข้านะครับ17ตรงๆนะครับ สำหรับดาวโจนส์นะครับ ส่วนวิ่งรูดเน้นในที่4นะครับเลข4ไม่มานะครับมาที่เลข1ตัวที่ไม่ได้เน้น นะครับ ถ้าจับ1ก็1 1 4 1 7 1 5 1 0นะครับแต่ผมไปเน้นที่เลข4เลขเด่นนะครับมันก็เลยเป็น1 4 4 7 4 5แล้วก็4 0นะครับ ก็ไม่เข้านะครับ เน้นให้ปิดตัวนะครับแต่ว่าถ้าเน้นเลข1ผมก็จับเข้าที่17เนาะ ชุดนี้17ครับก็มาตามกันต่อ วันที่3เดือน2นะครับพ.ศ. 2568ครับ แนวทางลาวกาชาดนะครับดาวโจนส์ VIP นะครับ เรามาดูวันนี้ลาวกาชาดชุดวินนะครับผมให้ที่79812นะครับ79812เลขเด่น ได้เลข7กับเลข9วันนี้ผมเน้นให้ที่เลข9นะครับก็จับ79 98 91แล้วก็92 3ตัวผมจับให้ชุดเดียวนะครับก็จะเป็น198นะครับ ก็จุดนี้นะครับ198เน้นใน2ตัวก็คือ97กับ98 97กับ98นะครับ ก็ตามนี้เนาะกับอีกตัวหนึ่งก็91ก็ได้นะครับ91ก็4ชุดนะครับก็ แต่ว่าถ้าจับ3ตัวก็97ด้วยก็ได้นะ198 197 198นะครับ แต่ผมจับให้เนี่ย198ตัวเดียวนะครับ จะไปกันต่อที่ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP วันนี้ชุดบินผมให้ที่15 394เลขเด่น ได้เลข1กับเลข5วันนี้ผมเน้นให้ที่เลข5นะครับ ก็จับให้4ชุดเหมือนกัน15 53 59ก็54 3ตัวผมจับให้ที่895 หรือว่าใครจะจับเอาในชุดวินเลยก็ได้นะครับ3ตัวนะครับ ตัวที่ผมเน้นในที่ 95แล้ว95ก็ ชุดหนึ่งก็น่าจะเป็นเลขเด่นมาด้วยกันเนาะ15กับเน้นในที่เลข5ครับ ส่วนวินพิเศษนะครับวินพิเศษก็สามารถจับเองได้เนาะนะครับ ก็เลขเด่นมาด้วยกัน79 15นะครับติดอยู่95เห็นไหมครับ59 57 97 15 97 15ส่วนเลขกำลังวันนะครับของวันที่4นะครับคือของพรุ่งนี้นะครับวันที่4ก็คือวันอังคารเนาะ เลขเด่นของเขาก็คือ3กับ9นะครับวันอังคาร เขียนให้3กับ9เราก็เขียนให้เลยเนาะเลขกำลังวัน เขียนติดไว้ตรงนี้นะครับ ของวันที่4นะครับมันเป็นเลขกำลังวันของวันที่4คือของพรุ่งนี้นะครับเดือน2นะครับ วันอังคารเนาะพรุ่งนี้วันอังคารก็คือ3กับ9นะครับก็คือเลขหลักก็คือเลข3อยู่แล้วนะครับส่วนตัวข้างหลังแล้วก็แล้วแต่ที่นะครับใช้ไม่เหมือนกันนะครับบางท่านอาจจะเป็นเลขกำลังวันอาจจะได้9ได้ตัวอื่นนะครับหรือว่า อาจจะได้3ตัว4ตัวนะครับแล้วแต่อาจารย์แต่ละท่านนะครับแต่ของผมผมให้ที่3กับ9นะครับส่วนเลขสูตรกำลังวันนะครับ เลขสูตรกำลังวันของผมได้1กับ5นะครับ ได้1กับ5ฉะนั้นเลขพรุ่งนี้นะครับก็เอามารวมกันก็เป็น4ชุดก็จะเป็น3915นะครับ3915ก็สามารถเอาไปใช้ได้ทุกแนวทางนะครับสำหรับ3915นะครับชุดนี้นะครับ ใครมีเลขเด่นใครมีเลขเด็ดเลขดังหรือว่าเลขของท่านเองหรือว่าท่านจะนำไปใช้ แนวทางแต่ละแนวทางนะก็เอามาประกบ4ตัวนี้นะครับ3915นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางอะไรเนาะก็ลองเอามาประกบดูนะครับ ท่านจะเล่นแนวทาง ฮานอยอะไร ลาวเอ็กต้า หรือว่าจะเป็นนิเคหรืออะไรก็ได้ที่ว่าไม่ต้องตามแนวทางก็ได้นะครับท่านเอาเลขกำลังวันนี้ไปใช้ได้ก็ได้นะครับ3915นะครับ อย่างจะเล่น พรุ่งนี้จะดาวโจนส์นะก็ไล่ดาวโจนส์ทั้งหมดก็ได้เนาะของผมให้ VIP ผมให้ที่1กับ5ท่านจะเล่นดาวโจนส์อะไรดาวโจนส์สตาร์ดาวโจนส์ทีวีดาวโจนส์อะไร ดาวโจนส์ปกตินะดาวโจนส์ทั่วไปเนาะเนี่ยก็เอาทุกเนี่ยไปติด นะครับท่านมีเลขเด่น หรือว่าเลขของท่านชอบแล้วก็มาจับ4ชุดนี้นะครับ ก็เข้าใจเนาะนะครับสำหรับแนวทางนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่3เดือน2พ.ศ. 2568นะครับกับแนวทางลาวกาชาดนะครับส่วนดาวโจนส์นะครับก็เป็นของวันใหม่เนาะก็เข้าเที่ยงคืน30นาทีนะครับเป็นของวันที่4เนาะเข้าเที่ยงคืนนะครับ ครับก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ